อ้าว เดี๋ยวเราจะ คือเป็นเรื่องที่เราสอนไปหลายครั้ง วันนี้เราก็เลยจะมาสอนอย่างละเอียด เพราะว่ารู้สึกว่ายังทำกันได้ไม่ค่อยดีจากการ test ครั้งที่แล้วนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวก็ให้ดูกระดานกันชัดๆก่อนดีกว่านะคะ อันนี้เราจะขึ้น pattern ของ if clause หนูจำได้ไหมเพลงนี้เราใช้เป็นเพลง Happy Birthday นึกออกเปล่า เป็นเพลง Happy Birthday นะคะ ได้ไหมคะ อ้าว เดี๋ยวเราจะมาดูข้อสอบกันด้วย แล้วก็จะประยุกต์ใช้เพลงนี้กับ
อ๋อจำได้ละข้อมีที่ผมเคยเห็น
ใช่ อ้าว โอเคไหม อ้าว ลองว่าไง อ้าว ทุกคน ตรงนี้เธอต้องจำให้ได้เพราะอะไร if clause มันอาศัยความอะไรคะ อาศัยใช่ if clause จะได้เรียน if clause ต้องจำให้ได้ แล้วเธอก็ต้องรู้ว่า เฮ้ย พออันเนี้ยมันเป็น verb แบบนี้ มันจะต้องคู่กับแบบนี้ มันจะมีคู่ของมัน พี่จะขีดเส้นใต้ความคู่กันไว้นะคะ นะ อันนี้พี่สอนทำแบบละเอียดเลยนะลูกนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเคยสอนไปแล้วรู้สึกว่าทำไมยังทำไม่ได้ ดูนะคะ คืออันเนี้ยวิธีการก็คือว่า leave เป็น verb ช่องเท่าไหร่คะหนึ่งเพราะว่าเป็น verb ช่องหนึ่งมันจะไปคู่กับอะไรลูก
verb ช่องสาม
ดู ถ้าประโยคที่อยู่หลัง if เป็น verb ช่องที่หนึ่งมันจะไปคู่กับ will อย่างเงี้ย คือหนูต้องรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเกิดคู่กันเข้าใจไหม คือถ้าจำไม่ได้ แล้วเราจะไปทำข้อสอบยังไง เอาน้องตวงตวงได้หรือยัง ได้ยัง อ่ะ แล้ว left เป็น verb ช่องเท่าไหร่
Left เป็น verb ช่องสอง
ใช่ อ่ะ แล้ว verb ช่องสองมันจะเกิดคู่กับอะไร เกิดคู่กับอะไร
เอ่อ
would ดีมาก would บวก verb ช่องที่ ใช่ เข้าใจนะคะ อ่า คือคำพวกนี้ would นะคะ มันเป็นกริยาช่วยนะลูกนะ พอเป็นกริยาช่วยยังไงมันก็ต้องบวก verb ช่องหนึ่งอะค่ะ โอเคไหมคะ ได้ไหมคะ อ่า และสุดท้ายสุด อ้าว น้องโอปอ จดเลยค่ะ จดเลย ตรงนี้สำคัญ ตรงนี้สำคัญจริงๆ นะ อ่ะ ไล่ลงมาค่ะ อันนี้คืออะไร had บวก verb ช่องเท่าไหร่คะ had บวก verb ช่องที่สามนะคะ อันนี้ล่ะ เป็น would have บวก verb ช่องที่สามเข้าใจนะคะ อันนี้คือพี่จะเขียนเป็นวงเล็บไว้ข้างบนนะว่าอาจจะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่จำตามเพลงเราก็เราก็จำตามนี้แป๊บนึงเดี๋ยวขอเขียนให้เสร็จก่อน อ่ะ โอเค นะคะ well ร้องร้องยังไง If you leave me, I will cry. If you left me, I would die. If you had left my sweetheart ตรงนี้ต้องเติมเพราะว่า my sweetheart เพราะมันจะมี happy birthday <laughs> อ่ะ If you had left my sweetheart, I would have cried and die ได้ยัง โอเคไหมคะ ลูกถามว่าทำไมพี่พูดหลายครั้งเรื่องนี้คือที่ไหนมันก็ออก เข้าใจไหม ใครเห็นด้วยยกมือ ที่ไหนมันก็ออกข้อสอบอันเนี้ยถ้าหนูยังทำไม่ได้ ก็ไม่รู้ยังไงแล้วว่าเข้าใจปะคือมันเพราะว่าที่ไหนมันก็ออก วันนี้เธอต้องได้ตรงนี้ ทีนี้ดูวิธีการประยุกต์เข้ากับโจทย์ วันนั้นโจทย์ที่เราทำมันเป็นโจทย์ประเภทที่ให้เติมเองอ่ะเดี๋ยวพี่เอาโจทย์จากที่เราที่เราต้องทำจริงๆเลยนะ ดูนะ ก็จะบอกว่าโจทย์ก็จะบอกว่า if I had if I had time อ่ะแล้วเขาก็จะ อันนี้คือที่ต้องเติมนะคะ นี่คือโจทย์นะลูกนะ อ่ะนี่คือโจทย์ โจทย์ จะกรอบไว้ว่าเป็นโจทย์จะได้ไม่งง If I had time, I จุดจุดจุด shopping อันนี้คือโจทย์ข้อที่หนึ่งที่เราถืออยู่นะคะ ทางบ้านก็จะเห็นนะคะว่าจะเห็นโจทย์เหมือนกัน เพราะว่าทางบ้านไม่มีชี้แต่ทางบ้านก็จะเห็นที่พี่ที่พี่ขึ้นให้อยู่นะคะอ่าก็คือจะเห็นจากตรงนี้นั่นแหละเนี่ยพี่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ แต่ของหนูหนูไม่ต้องจดนะคะ ตรงนี้เพราะว่าหนูมีโจทย์อยู่ในมือของหนูแล้วนะคะ อันนี้พี่จะ sample ให้ดูสักข้อหนึ่งนะคะ สักข้อสองข้อ เสร็จนี่คือการทำ if clause นะ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าเป็นโจทย์ประเภท choice เขาจะมี A B C D ให้ แต่ในบางโรงเรียนหรือในการทำสอบบางครั้งโจทย์มันเป็นลักษณะของการเติมคำ ใช่ ก็คือเป็นการเติมคำเขาวงเล็บคำว่า go ไว้ เขาก็จะถามว่า เฮ้ย go เนี่ย คุณต้องเปลี่ยนเป็นอะไรให้มันเข้ากับฟอร์ม เข้าใจไหมคะ ให้มันเข้ากัน โอเคป่ะ อย่างแรกเลย อันนี้พี่สอนแบบละเอียดเลยนะ หนูต้องจำไอ้ pattern สามอันนี้ให้ได้ก่อน ใครยังจำไม่ได้ ฮะ ใครยังจำไม่ได้คะ เนี่ย เอาอีกทีหนึ่ง If you leave me, ah, I will cry. If you left me, I would die. If you had left my sweetheart, I would have cried and died. โอเคป่ะ อ่ะ ทีนี้ดูนะคะ วิธีการทำก็คือว่าเราดูก่อน การทำ if clause มันคือการคู่กันใช่ป่ะ พอการคู่กันนั้นแปลว่าหนูต้องหาหลักที่หนูต้องยึด หนูจะยึดหลักอะไรอะหลักของการยึดคืออันไหนที่จะทำให้หนูรู้ว่ามันจะคู่กับอะไร วงกลมตัวไหนคะ น้องอีฟ อันนี้วงกลมตัวไหน หลักที่หนูต้องรู้ หลักยึดของหนูคืออันไหนคะ อ่ะ โจทย์อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ ซึ่งคือคือโจทย์ข้อหนึ่งในชีตของหนู อ่า นั่นแหละ พี่เขียนพี่ลอกมาเหมือนกัน ทางบ้านเขาไม่มี แต่เรามี เราก็ดูจากอันนี้ได้เลย ทางบ้านเขาก็ดูกระดานเอา อ้าว ว่าไง หลักยึดคืออะไรคะ หลักยึดคืออะไรลูก คืออย่างเงี้ยหนูเห็นปะ หลักยึดของพี่คือ ถ้าฉันเห็น leave ฉันก็ต้องรู้ว่ามันต้องคู่กับ will cry ถ้าฉันเห็น will cry ฉันก็ต้องรู้ว่าอันนี้ต้องเป็นคำว่า leave ก็อันนี้ต้องเป็น verb ช่องหนึ่ง เข้าใจไหมฉะนั้น if clause มันโฟกัสที่กริยา ลูก อ่ะหนูเห็นตัวไหน เร็ว อ้าวโอปอ ดูก่อนอันนี้เราพยายามเวลาเราทำนะ เราพยายามดูให้เราเข้าใจใน concept ก่อนแล้วเราค่อย เข้าใจไหมต้องต้องเขาต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนอะเอออ่ะน้องอีฟว่าไง น้องอีฟว่าไงอ้าวขอเนี่ยเซตของหนูเนี่ยที่นั่งกันอยู่ สามสี่ คนเนี่ยอ่ะเซตหนูเลยเนี่ย หลักยึดคืออะไรคะ หลักยึดคือต้องดูคำไหนลูกต้องให้ความสนใจกับคำไหนคะ ฮะ อันไหนลูก มาชี้ข้างหน้าเลยไหม มาชี้ไหมอะหลักยึดคืออันไหนคะ had ตัวเดียวค่ะ เพราะตัวนี้คือกริยาค่ะ time ไม่เอานะคะ อ่ะ พี่ถามว่ามันเป็น if clause pattern เท่าไหร่
pattern ที่สาม
เธอแน่ใจเหรอ pattern ที่ สาม ถ้า pattern สาม มันต้อง had บวก verb ช่อง สาม นะ อันนี้มี verb ช่อง สามไหม ไม่มี ฉะนั้นมันคือ pattern เท่าไหร่
สอง
ใช่ มันคือ pattern ที่ สอง เพราะอะไร อย่าเห็น had แล้วคิดว่าจะเป็น pattern สาม นะ เพราะอะไร อันนี้มันไม่มี มันมันไม่มีเนี่ย เออ มันไม่เหมือน เข้าใจป่ะ แต่ had เนี่ยมันคือ verb ช่องที่ สอง ของ has กับ have อ้าว if ได้ยัง อันนี้คือ pattern เท่าไหร่คะ pattern เท่าไหร่คะ pattern เท่าไหร่คะ pattern เท่าไหร่
มือเขาเพิ่งเฉลยไปเมื่อกี้นี่เอง
เอออ่ะเมื่อกี้ตั้งใจฟังหรือเปล่า pattern เท่าไหร่ pattern ที่ อ่ะ น้องมินนี่กับน้องไมค์ช่วยเพื่อนสิ pattern ที่สองอ่ะ if ตั้งใจดูตรงนี้นิดนึง ตัวเองดูนี่เห็นปะนี่คือ verb ช่องเท่าไหร่ ถ้าบางคนเขาก็จะชอบคิดว่าเฮ้ยนี่คือ pattern ที่สามแต่พี่บอกว่ามันเป็น pattern ที่สามไม่ได้เพราะมันไม่มี มันไม่มี verb ช่องสาม get ไหมคะ อันนี้มันต้อง had บวก verb ช่องสามแต่อันนี้มันคือ had เฉยๆ ฉะนั้นเนี่ยพอเป็น had เฉยๆปุ๊บ แสดงว่ามันเป็น pattern ที่ สอง คือมันเป็น verb ช่องสองอะลูกเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยด้านหลังต้องเป็นอะไรลูก เออ มันต้องเป็น would บวก verb ช่องหนึ่ง ฉะนั้นข้อนี้การตอบง่ายมากตอบอะไรทันที would go would went ได้ไหม would went ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่า would พี่บอกแล้วมันบวก verb ช่องหนึ่งเสมอ คือการทำ if clause เธอต้องอาศัยความจำนะลูกนะ ถ้าหนูไม่จำไม่ดูอย่างเงี้ยก็ทำไมคะ ก็ทำไม่ได้อะค่ะ สรุป โอเคไหมลูก ได้ไหมคะ เข้าใจไหมอ่ะ ดังนั้นพี่สรุปวิธีการทำอีกทีนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะขึ้นโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะ วิธีการทำคือยังไงเอา
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ใช่ แต่คือเราต้องดูต้องต้องให้ถูกนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วพี่ทำแล้วหลายคนยังทำผิด เพราะว่าเนื่องจากข้อสอบเป็นเติมคำพี่ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้เติมเนาะ ไม่ค่อยเขียนเนาะ ก็คือกาเนาะวันวันหนึ่งกาอย่างเดียว
เดา
อ่า
เดาเดาเดา
โอเคนะคะ ก็สรุปนะคะวิธีการทำ if clause อันไหนสรุปไว้พี่ซิหนึ่งเธอต้องจำอะไรได้ ต้องจำเพลงนี้ได้ หลังจากนั้นคือพอเวลาเห็นโจทย์ต้องยังไง หาตัว marker ก็คือตัวสำคัญใช่ป่ะ ที่จะทำให้เรารู้ว่ามันเป็น pattern ที่เท่าไหร่ ถูกไหมคะ แล้วพอเราจำได้ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าคู่ของมันจะเป็นอะไร ผ่านปะ ผ่านนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูในข้อที่ยากขึ้นค่ะลูก อ่ะในข้อที่ยากขึ้นนะคะ มันจะเป็นข้อที่ ข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้าอ่ะเดี๋ยวพี่ลอกโจทย์ให้ก่อนอ่ะทุกคนก็ดูข้อเก้าไปกับพี่นะคะ If my father อ่ะ me up อ่ะทุกคนดูโจทย์ข้อเก้าไปกับพี่นะคะ I'll take the bus home อ่ะดูซิตกไหม ได้อยู่ อ้าว น้องๆดูไปกับพี่ด้วยนะ เขาวงเล็บเขาให้ choice สองคำที่จะให้เติมคือคำว่า pick ค่ะลูก อ่ะทุกคนดูค่ะ น้องไม้
พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยสอนคณิตศาสตร์เหรอ
อ่ะวันนี้ถ้าเราถ้าเราตั้งใจเรามีชิงโชคเหมือนเดิม
แต่ผมไม่ได้ทำผมผมคงไม่ได้แล้วแหละ
อ่า
ผมได้ไปแล้ว
เราจะมีชิงโชคเหมือนเดิมถ้าตั้งใจ
แต่ผมไม่ตั้งใจแล้วกันนะผมได้ไปแล้ว
ตายแล้วพอรู้สึกว่าพอชิงโชคนี่ตั้งใจขึ้นมาทันทีนะคะ คลาสที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ ถ้าถ้าไม่มีสินจ้างรางวัลนี่พวกเรานี่ไม่ตั้งใจเรียนเลย <laughs> นะอ้าวคือคำว่า pick ทีนี้วิธีการทำทำยังไงอ่านไหนบอกวิ step การคิดพี่ซีน้องทีมบอก step การคิดพี่ซีพอเจอโจทย์ทำยังไงก่อนเลยอ่ะเจอโจทย์ทำยังไงก่อนเลย ดู marker ก่อนอ่ะ marker คือคำไหนคะ คำไหน อย่างเมื่อกี้เห็นปะพี่วงตัวนี้ทำให้พี่รู้ว่าคู่ของมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะไหนตัวไหนที่จะเป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจ คือตัวไหนคะลูก กริยา กริยา ต้องเป็นตัวกริยา กริยาตัวไหน take ใช่ แต่ดู take ตัวเดียวได้ไหม ต้องอะไร ต้องดู นี่ ตัวนี้มาจากอะไร แอล แอล อ่ะ apostrophe แอล แอล will น้องทีมเข้าใจยัง นี่คือการดูตัว marker นะคะ อ่ะ นี่คือการดูตัว marker ลูก อ่ะ ได้ยัง น้องไม้ฟังด้วย อ้าว เร็ว
น้องน้องเขาฟังน้องเขาฟังดีๆเลย
ดู marker เสร็จแล้วยังไงต่อคะ พอดู marker ปุ๊บ คิด pattern เท่าไหร่
pattern ที่หนึ่ง
เก่งมาก เข้าใจยัง อ้าว ใครยังงงตรงนี้น้องทีมเข้าใจไหมทีมจะไปดูคำว่า father ไม่ได้ father ดูไม่ได้ <laughs> พ่อพ่อต้องทีมต้องมาดูตรงนี้ เห็นไหมเห็นกริยาไหมจำเข้าใจนะคะจำได้ไหมคะ ตรงนี้สำคัญลูก พอดูตัวนี้เสร็จเราก็คิด pattern เท่าไหร่ pattern เท่าไหร่คะ เมื่อกี้น้องโอมบอกแล้ว pattern เท่าไหร่คะ
pattern ที่หนึ่ง
pattern ที่หนึ่งพอเป็น pattern ที่หนึ่งปุ๊บ อะไรขาดหายไป อ้าวทีมดูเลยอะไรขาดหายไป verb ช่องเท่าไหร่ขาดหายไป แล้ว verb ช่องเท่าไหร่คะ ใช่ เนี่ย ตัวนี้ขาดหายไป โอเคปะฉะนั้นเราเติมอะไรคะ เราเติมอะไรคะ ต้องเติมคำว่าอะไรคะ เขาวงเล็บคำนี้มาให้ค่ะ ก็เติมอะไรเลยคะ เติมคำว่า pick ใช่ไหมลูก แล้วไงลูก
ทิ้งแปลว่าอะไรเหรอครับ
pick me up แปลว่ารับฉัน เก็บอะเก็บอะ pick up อะ pick me up แปลว่ารับอ่ะพ่อถ้าพ่อมารับ อ้าว ทีนี้ประธานเป็นเอกพจน์ verb ช่องหนึ่งต้องทำยังไง
เติม s
ใช่ นี่คืออย่างแรก แต่มันไม่จบแค่นี้เพราะอะไร เธอดูซิ อ่านให้อ่านโจทย์ก่อน เฮ้ยว่าความหมายมันงงๆไหม ถ้าพ่อมารับฉัน ฉันจะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน งงป่ะ ถ้าพ่อมารับฉัน ฉันจะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน งงป่ะ ถ้าพ่อขับรถมารับ ฉันจะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน งงไหม ว่าทำไมพ่อมารับเราต้องขึ้นรถเมล์กลับบ้าน นั่นแปลว่าประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าไหมลูก ไม่ใช่ ต้องเป็นประโยคอะไร ต้องเป็นประโยคอะไรคะ ปฏิเสธสิคะลูก ฟัง ถ้าพ่อไม่มารับฉัน ฉันจะ
กับรถเมล์
เออ ฉันจะกลับรถเมล์ฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นประโยคปฏิเสธ ทำยังไงปฏิเสธเนี่ย นี่คือโจทย์มันซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ใช่ doesn't pick ดีมาก เวลาปฏิเสธต้องดึงอะไรเข้ามาช่วย
people
Pig หมูมัน P I G ครับ โอม นี่เราจะสอบเข้ามหนึ่งหรือสอบเข้าปหนึ่งครับลูก
พี่ครับผมขออนุญาตนะครับ
ฮะ ไอ pig P I G หมูเนี่ยลูก
ผม ผมบอกเลยว่ากลุ่มพวกกลุ่มนักเรียนเนี่ยมีมีคนที่ตั้งใจเรียนสุดละ
อ่ะ อ่ะว่าไง ใคร อืม เราตั้งใจเรียนหรือเปล่า เราไม่ต้องดูคนอื่นนะคะ อ่ะ เราปฏิเสธ อ่ะ ปฏิเสธใช้ verb to อะไรเข้ามาช่วย verb to do อ่า ก็เป็น อ้าว ตอบอะไรน้องไนซ์ doesn't ใช่ does not หรือใช้ doesn't อ่ะ แล้ว pig ใช่ไหม เฮ้ย pig เติม s ป่ะ pig เติม s ป่ะ
ไม่
เพราะอะไรไม่เติม
เพราะว่ามันไม่มีคำว่า S มันไม่อยากมันอยากกินเป๊ปซี่มั้ง
เอาน้องไนซ์ไนซ์ไนซ์ไม่ต้องสนใจไนซ์ตอบตามความคิดเห็นของไนซ์ว่า doesn't pig เติม s หรือไม่เติม s ถ้าจะเติมหรือไม่เติมเพราะอะไร อ่ะ ว่าไง เติมไหมครับ ไม่เติมถูกแล้ว อ่ะ ไม่เติมเพราะอะไรครับ น้องทีม น้องทีมเสียงมาไม่ไม่ไม่อ่ะไม่เพราะอะไร อ่ะเราตอบอะไรคะ
มันอยากกินเป๊ปซี่มันอยากกินเอส
ฮะ
อยากกินแฟนต้า
อะไรคะ เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่เติมคะทำไม pig ไม่เติม s คะ เพราะอะไรคะ
กินเป๊ปซี่
เพราะ ฮะ เพราะอะไร เวลาเธอมีอะไร มี do does เข้ามาแล้วไง เข้าใจป่ะเวลาใช้ do does เข้ามาแล้ว verb หลักก็ เออ เข้าใจไหมแต่ปกติอะในกฎอะของการใช้ verb ช่องหนึ่งปัจจุบันก็คือประธานเอกพจน์ verb เติม s แต่พอเธอเอาเป็นประโยคปฏิเสธมี do does เข้ามาก็ไม่เติมแล้ว เข้าใจไหมเนี่ยมันก็มีแค่นี้ฉะนั้นนะ เดี๋ยวพี่จะให้ฝึกทำเอง แต่พี่จะถามว่าข้อไหนต้องเป็นปฏิเสธบ้าง โอเคไหมคะ อันนี้คือพอทำ if clause ยังไม่พอต้องมาดูในเรื่องของอะไรอีกด้วย เรื่องของความ ความ ความอะไรคะพี่เขาเรียกว่าเรื่องของความอะไรคะ ความหมายดีมาก ใช่ เข้าใจยัง ดูฟอร์มก่อนแล้วมาดูเรื่องความหมาย เพราะนี่มันยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มันมีเรื่องของ meaning เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โอเคนะคะ อ้าว เดี๋ยวพี่จะให้ทำเอง ตอนนี้เดี๋ยวจะได้ลุ้นแล้วว่าใครทำไม่ได้ คนที่ทำมาประสบความสำเร็จจะได้มีสิทธิ์ส่งฉลากชิงรูป
พี่แล้วถ้าคนทำได้อะแล้วถ้าคนที่คนเคยได้แล้วอ่ะก็จะก็เสียสิทธิ์
บี เอ็นเค ฮะ ก็ยัง ยังได้อยู่ครับ
ผมเป็นลูกผู้ชายตัวจริง
ก็ยังได้อยู่ครับ จะส่งฉลากก็ยังส่งได้อยู่ครับ
ผมเป็นสุภาพบุรุษ ผมจะให้
อืม
ให้สุภาพสตรีให้สุภาพสตรี
<laughs> ให้สุภาพสตรีเลย
ให้สุภาพสตรีได้หลัง พูดเล่นพูดเล่นอ่ะ
เราต้องเป็นสุภาพบุรุษต้องเสียสละให้สุภาพสตรีได้ก่อนเออ
ใช่ แต่อาทิตย์ที่แล้วมันมีชื่อผมขึ้นมาก่อน
อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราตั้งใจทำแล้วเราจะได้ส่งฉลากเพื่อชิงโชค โอเคนะคะ อ่ะ ไป อ้าว โอเค จบไลฟ์อ่ะ ช่วยกดปิดให้พี่ด้วยครับ
ครับแม่
โอเคครับ อ่า stop streaming เป็นไหม นั่นแหละ เก่งมาก
ตอบแล้วเหรอ
stop เลย ใช่ โอเคไหม stop ยัง